สวัสดีค่ะ อยู่กับช่องย่าอชิกกอกนะคะ ก็งามเพิงเนาะยาอันดอกไม้นี่ก็สวยจริงๆเนาะสวยงามมาก เวลาลม เวลาลมมันพัดมันอันนี้ยิ่งสวย ลมดอก มันคล้ายๆกับดาวกระจาย แต่ดาวกระจายมันดอกดอกไม่เยอะขนาดนี้เนาะอืมมันนี่แต่สีเหลืองอันนี้มันหลากสีสีชมพูปะเอาผสมกันเลยบ่อืมเอามาผสมให้มันให้มันมีสีเหลืองเนาะอืมฝั่งนั้นก็เป็นกล้วยทอดเอาไปดินตะเหิงแล้ว ไปหับลูกบ่ก้นแล้วมันนะ
จ้าเรียนยัง
ยังมีก้นบ่
ยังหมูกลอยู่
โอ้โห
เป็นนรพจน์เท่านี้ดูดีอยู่ว่าไม่ได้เอาไปตะเหิงแล้ว
ทำเลยเนาะ
พระทับโกม เป็นสาวแล้ว
ดอกไม้เหลียวไปดอกไม้โอ้งามแท้
แม่น
คักเนาะงามแท้เหลียวไป
อืมดอกมา
จักดอกดอกหยังก็เอิ้นเขาเอิ้นดอก
เขาเอิ้นมาดอกคอดคอดมอส
มื้อนี้ขายดีเนาะ
อืม
มื้อนี้ได้อันคนอันเพิ่นมาตึกปลาค่ะ
ดอกคอดมอส
อ๋อเพิ่น
เพิ่นหิวข้าววันนี้นะ
<laughs>
เพิ่นได้หลายว่าเพิ่นไปตึกปลาหนองใด
เพิ่นตึกปลาอยู่บ้านอันนี้นะค่ะบ้านอันห้วยน้ำเที่ยงหนูก็บ่รู้จักหนูแต่ว่ามันเป็นอ่าง
อืมโอ้กล้วย เยอะมาก
บ้านห้วยน้ำเที่ยงเพิ่นมาเพิ่นหิวข้าวเพิ่นก็แวะซื้อเนาะ
แม่นค่ะ กับอันไผไปส่งเขาก็มาซื้อแวะซื้อมันกินง่ายหั้นนะค่ะ
อืม
มันอยู่ในหนองน้ำเดะ
แม่น
แมน
อยู่ในหนองน้ำเฮาเรามีเวลากินข้าวเลยเนาะ
ค่ะให้ได้ปลาแฮ่งหมานแล้ว
หยิบกิน เออหยิบกินหยิบกิน
อืม
พากันจอบปลาบ่อนเด้อค่ะบัดนี้
อ่า
อันนี้เขาบอกว่าทอดกล้วยนะคือ ถ้าเราไม่ทำไม่เป็นก็คือไม่เป็นเนาะ
ทอดเป็นทุกคนค่ะ แต่อยู่จะคุมระดับน้ำมันได้ไหมกับระดับ
แต่ เออนั่นแหละ
ระดับแป้งนี่ค่ะ
ใช่ระดับ
มันเหนื่อยตอนตีแป้งอยู่นะคะ
นั่นแหละ
ตี
เคล็ดลับ
จนแขนสิลอยต้องตีให้มันขึ้นฟูให้ได้นะคะ
อ่า
ต้องตีแป้งเนื้อแป้งให้ขึ้นฟูให้ได้
อ๋อ ต้องให้ขึ้นฟู
ถ้าเราตีได้เมื่อใดมันเมื่อยมันบ่ทันจั่งซี้เราตีบ่ได้นี่ มันจะอมน้ำมันนะไหมคะ
อ๋อ
อ๋อเป็นอย่างนี้
อมน้ำมันก็หนึ่งคนกินไม่อร่อยสองคนขายก็ไม่ได้นะคะ น้ำมันมันหนูทอดทุกวันนี้นะวันละสี่ห้าขวดนะคะค่าน้ำมันนี่
อ๋อ
แล้วอีกอีกอย่างหนึ่งบางทีเจ้าบางเจ้าก็จะแข็งไปเนาะ
เรื่องอย่างนั้น
เขาผสมแป้งไม่ได้ค่ะ เขาตีแป้งไม่ได้
อ๋อ บางทีกินแล้วมันเคี้ยวไม่ได้นะมันแข็งนะย่า
เห็นเห็นลุงช่างออกมาเหมาใช่ไหม
ฮะ
ค่ะ
เห็นเห็นลุงช่างออกมาเหมา ว่ามีมีข่าวดีว่า เอฟ ซี จะเหมาวันเด็กนะคะก็ร่วมแล้วเป็นสี่พันบาทแล้ว
อ๋อ
ค่ะ
ค่ะแจ้งแล้วเพราะว่าเขารอแค่วันโอนแล้วป้าไทยบ้านเอามาให้สี่พันแล้ว
เป็นสี่พันบาทแล้วเนาะ ตอนแรกว่าสามพัน
คือยืนยันมาแล้ว สี่พันบาทเหมาให้เด็กๆในวันเด็ก วันเด็ก วันที่เก้าใช่ไหมเก้ามกราวันเด็ก
ทำไมเพิ่นนัดวันที่สิบเอ็ดล่ะคะ
สิบเอ็ดอ๋อเป็นวันที่สิบเอ็ดอ๋อวันที่เก้าไม่ใช่วันที่สิบเอ็ด
วันที่สิบเอ็ด
นัดวันที่สิบเอ็ด นี่แหละร้านนี้แหละจะเข้าไปทอดทั้งวัน ให้เด็กๆได้กินแบบร้อนๆสดสด
คงจะแถวยาวแหละเนาะ
สดสดๆทั้งวัน
ต้องตีแป้งไว้ตั้งแต่กลางคืนเนาะ
คุณอนุวัฒน์แจ้ง
ตอนเช้าค่ะ ไม่ได้
กลางคืนไม่ได้มันจะ
อ๋อ
บ่ขวมคืนได้ค่ะ
นี่นะ
อ๋อ
จะ จะไม่เป็นแป้งที่แช่
ตีเช้า
เอาเป็นแป้งวันต่อวัน ของหนูนี่ถ้าตีเผื่อไม่หมด
อ๋อ
ก็คือไม่ได้เก็บ
อ๋อ
มันเก็บไว้ทีนี้เราไปเก็บแป้งมันจะเซตตัวแข็ง
อ๋อมันจะเป็นอมน้ำมัน
แล้วมันจะอมน้ำมัน ค่ะ
อ๋อ
ก็คือตีตอนเช้านี่แหละค่ะ ถึงอยากรู้ยอด
ค่ะ
เพราะว่ามันกะละมังนี้มันจะได้หนึ่งพันบาท
จ้า จ้าเดี๋ยวเพิ่นเพิ่น
อ๋อ
เอฟ ซี โอนมาแล้วเพิ่นจะออกมาแจ้งยอดค่ะเพราะเพิ่นบอกว่า
แป้งนี้คือเราตีกะละมังหนึ่ง
สี่สี่พันนี่คือแน่นอนแล้ว
ใช่ค่ะตื่นเช้ามาหนูต้องตีเลย
อ๋อ
เห็นป้าไทยบ้านบอกว่าสี่พันนี่คือแน่นอนแล้วเพิ่น confirm มาแล้วว่า
ค่ะ
รอแค่วันโอนมาใกล้ๆวัน
เด็กนี่ เด็กนี่หนูสอนให้ทอดนะคะ เวลาหนูไม่อยู่
อืม
แต่แกก็ ดูไม่เป็นเหมือนเดิม
อ๋อ
คล้ายๆยังเป็นเด็กอยู่ยังทำกับข้าวไม่เป็นนะคะ
จ้ามันยังไม่มีประสบการณ์
ใช่ สอนนี่ สอนให้ทำเองเลย แล้วทอดออกมาที่นี่ก็บ่ได้ขาย <chuckles>
ให้เขาเก่ง
สอนให้ลูกว่ะ
ให้เขาเก่งจ้าลูกเขา
ใช่ค่ะ
ลูกเขารู้จักทำมาหากินทั้ง
เขาจะไม่ เขาใจไม่เย็นนะคะ
ทำ
เด็กค่ะ
อ๋อ
เขารีบ
อืม ต้องใจเย็นๆเนาะ
ใช่ค่ะ นี่แหละสาเหตุที่หนูนั้น
อืม
ถ้า ถ้าเหมานี่หนูต้องขึ้นเป็นสองหม้อ และหนูต้องได้ดูเองนะ
ต้องแม่ค้าต้องดูเอง
ถ้าเราคุมไฟได้นี่ มันจะกรอบนี่
อืม
สี่ชั่วโมงได้ค่ะ บางวันถ้าตีแป้งได้ฟูมากนะ ทอดตอนเช้านี่ ตอนเย็นแฟนกลับมากินยังกินได้อยู่เลย
อ้าววันนั้นอ่ะที่ค่อยมาซื้อตอน
อ๋อ
<chuckles>
ตอนค่ำๆนะยังกรอบอร่อยอยู่เลย
ค่ะ
ยังไม่แข็งยังไม่ไม่
บางมื้อ
อืม
นิ่ม
นี่
อืม
บางมื้อก็ตี ปวดแขนค่ะ ตีบ่ได้คือกัน
<laughs>
ตามที่จริงนะบางคนเขาจะใส่เครื่อง
เออ
ใส่เครื่องตีล่ะ
แต่ว่าเวลาถ้าใส่เครื่องตีน่ะ เราจะไม่รู้นะคะ ขนาดผสมลงไปนะมันละเอียดมาก
อ๋อ
เครื่องน่ะ
อ๋อ อ๋อเราต้องใช้มือเนาะใช้มือตี
ใช่ค่ะ ถ้าเราใช้มือตีนี่ ตัวนี้มันจะ ตัวนี้นะมันไม่ใช่ที่ตีเฉยๆนะคะนี่ อันนี้มันสัมผัสได้ด้วย
อ๋อ
อ๋อ
มันจะรู้
อ๋อมันจะขึ้นมา
มันจะรู้ว่าขนาดนี้พอ
ด้วย ค่ะ
ระดับ
หรือยังไม่พอ
ใช่
ระดับเนาะ
ถ้ายกขึ้นแบบนี้น่ะ
อ๋อ
คือระดับของแป้ง
ถ้าถ้าใช้เครื่องเราจะไม่รู้มันละเอียดมากบอกคะ
มันละเอียดเกินไปค่ะ มันจะทำให้แป้งมันเซตตัวละเอียดมาก
อ๋อ
อันที่มันละเอียดมากเนี่ยเขาต้องเอาไปทำเค้ก
ค่ะ
อ๋
ค่ะ ถึงจะใช่
เหมือนเหมือนเหมือนพริกเนาะพริก
อ
ค่ะเนื้อเนื้อมันจะแน่น
พริกป่น พริกป่นที่เราตำเองนะมันจะหอมกว่าที่ใช้เครื่องปั่นนะใช้เครื่องปั่นมันละเอียดเกินไป
เหมือนกันค่ะ
ขึ้นแล้วเหลืองสวยมาก
ถ้าอมหรือไม่อมน้ำมันเนี่ยคนที่ทอดจะรู้เลยค่ะ เพราะว่าทอดทุกวัน
อืม
อ๋อ
มันจะหนักที่น้ำหนักมือ
อ๋อ
ถ้าอมน้ำมันมันจะหนักมือ
ใช่ค่ะเวลาเอาขึ้นนี่
ขายขายกล้วยทอดมากี่ปีแล้วคะนี่
ตัวนี้จะหนักมาก
อ๋อ
แล้วก็น้ำมันสี่ขวดนี่จะไม่พอหนึ่งวัน
อ๋อ
ไม่จะถามว่าขายกล้วยทอดมากี่ปีแล้วคะ
มันจะแห้งไวเนาะ
หนูนี่ไปเป็นลูกน้องเขาอยู่สองปีนะคะ
อ๋
อ๋อ
เขาไม่ให้สูตรนะ
อ
อ๋อแต่เราใช้ความ
อ๋อ
ใช่ค่ะ
จำ
ใช้ความจำ
ใช้ความจำเอา
ลองผิดลองถูกนี่มา กว่าจะเป็นได้นี่ น่าจะสามเดือนนะคะ
อ๋อ
อ๋อ
อ๋อ อ้าว อ้าว อื้ออื้อ
โอ้ย
อื้อ อื้อ อื้อ
เขาไม่ให้เพราะว่าสูตรที่เขาสูตรที่เขาทอดอ่ะเขาเรียนมานะคะ
อืม
แต่ใส่คู่พักรักจำเอานี่ละค่ะ
ก้นมันบ่นั่นนะ
ค่ะป้าเพิ่นจะเอาออกแล้วจะเฮ็ดบ้านนะนะคะ
มันทอดนะคะ
โอ้
จะปรับพื้นที่ทำบ้าน
เดี๋ยวไปเอาตังค์มาซื้อก่อนนะ
จะกอ
สองพี่น้องมาอยู่ด้วยกัน
มีสามคนค่ะ พี่น้องแก
พี่น้องสามคนเนาะ
ค่ะ คนหนึ่งอยู่กับแม่
อ๋อ
อยู่ในบ้าน อันนี้ของพี่ชายสองคน
อ๋อ
คนเล็กอยู่ในบ้าน กับย่า
อันจ๋า อันจ๋า
ภาษาสวัสดีค่ะหรือยัง สวัสดีคุณย่า
ดีค่ะ <laughs>
มาบอกกับบ่เฮ็ด
อ่ะลูกสาวสามคนเลยบอกเจ้านะ
ใช่ค่ะ ลูกสาวสาม ลูกชายหนึ่ง
อ๋อ ผู้ชายคนหนึ่ง
ของแฟนเก่าหมด <laughs> แต่คนใหม่ไม่ได้
อ๋อ
ปิดอู่แล้ว
<laughs> เขาได้ทำงานแล้วก็ดีแล้ว เขาได้ไงแล้วเขาทำงานแล้วก็
ค่ะ
สบายเฮา
สู้อีก สู้อีกสองปี
สู้ไปอีก
คนนี้ก็ไปฝึกงาน
ใช่จ้ะ สำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะคะ ฝากเป็นกำลังใจให้ย่าที่กกอกด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ